สวัสดีครับวันนี้พวกเรา 3 อวิจารณ์บอลนะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์บอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเชลซีอันดับที่ 11 นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลอันดับที่ 2 นะครับ จะเตะกันในวันเสาร์ที่ 21 ตุลานะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ มาดูรายชื่อที่คาดนะครับ มาดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับ มาในระบบ 4-3-3 นะครับ มือประตูนะครับ ดาวิด ซานเชสนะครับ กองหลัง 4 ตัวนะครับ แบ็คขวาจะเป็นคูคูเรย่านะครับ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับ ดีซาซี่ยืนคู่กับเตียโกซินวานะครับ แบ็กซ้ายจะเป็นรีวายโควิลนะครับ กองกลาง 3 ตัวก็จะมีกาลาเกอร์ กาเซโด แล้วก็เอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ กองหน้า 3 ตัวนะครับ พาลเมอร์ โบรยา แล้วก็สเตอร์ลิงนะครับ มาดูด้านของอาร์เซนอลนะครับ ทีมเยือนมาในระบบ 4-3-3 นะครับ มือประตูจะเป็นดาวิด ลายานะครับ กองหลัง 4 ตัว เบนไวท์ ซาลิบา กาเบรียล ซินเชนโกนะครับ กองกลาง 3 ตัว โอเดกาด จอร์จินโย เดแคนไรท์นะครับ กองหน้านะครับ กาเบรียล เคซุส เอนเคเทีย ทรอสซานะครับ มาดูสถิติย้อนหลังกับอโอมนะครับ
ครับผมสถิติย้อนหลังนะครับ ทางด้านเชลซีนะครับในพรีเมียร์ลีกชนะไปได้2เสมอ1นะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับชนะทั้งหมด3นัดเลยนะครับ โดยเชลซีนะครับ แพ้แอสตันวิลล่า0-1ชนะฟูแล่ม0-2และนัดล่าสุดนะครับ ชนะเบอร์ลี่ด้วยประตู4-1ครับ ทางด้านอาร์เซนอลนะครับ ชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยประตู0-1ชนะบอร์นมัธ0-4และนัดล่าสุดนะครับ ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0ครับผม โดย10นัดหลังสุดนะครับ เชลซีทำได้เพียงชนะไป2นัดครับ เสมอ1และแพ้ไปถึง7นัดครับ เมื่อเจอกับอาร์เซนอลครับ โดยตลอด9นัดที่ผ่านมานะครับ ในการพบกันคู่นี้ไม่จบด้วยผลการเสมอเลยครับอ๋อครับ
ครับผมสำหรับการวิเคราะห์นะครับ ผมมองว่านะครับจากสถิตินะครับอาร์เซนอลค่อนข้างข่มนะครับ ต่อให้เชลซีจะเล่นในบ้านก็ตามนะครับ เพราะว่าจากสถิติโดยเฉพาะหลังๆมานะครับ เหตุผลที่ผมมองว่าเชลซีเนี่ย จะสู้อาร์เซนอลไม่ได้ก็เพราะว่าอาร์เซนอลชุดนี้เนี่ยนะครับ ผ่านการเล่นด้วยกันมานานนะครับ โดยมิเกลอาร์เตต้าได้สร้างระบบที่ดีแล้วนะครับ นักเตะรู้ใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ที่เสริมมาก็ตามนะครับดีแคนไรท์นะครับ ก็เข้ามาเล่นได้อย่างไร้ที่ติแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับ ส่วนเชลซีนะครับในยุคของท็อดโบลี่นะครับ ได้ทำการล้างทีมใหม่นะครับ ล้างบางของยุคเสี่ยหมีออกนะครับทำให้ส่วนใหญ่ไปทางด้านเน้นในเรื่องของนักเตะดาวรุ่งนะครับทำให้ความเข้าขาเนี่ยอาจจะยังไม่มากพอนะครับ แม้ว่า2เกมหลังสุดนะครับ จะชนะมาได้นะครับ ก็ ทำได้แค่สร้างความมั่นใจนะครับ แต่ผมยังมองไปที่อาร์เซนอลนะครับ ยังดูเป็นต่อนะครับ ในเกมนี้ครับ ถ้าให้ทายสกอร์ผมมองว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะเชลซีไปได้ไม่ยากนะครับ3-1ครับ
ออกให้ อาร์เซนอลชนะ3-1นะครับ มาดูฝั่งของอเอนะครับ
ครับผม
อเอก็เห็นด้วยกับออกนะครับ ที่ว่าเชลซีนี่ส่วนมากก็เป็นทีมดาวรุ่งเนาะ ส่วนมากเป็นนักเตะใหม่นะครับ
ครับ
เป็นหลักนะครับ แล้วก็นักเตะเจ็บเยอะนะครับ ล่าสุดก็ รีซ เจมส์นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันนัดนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนในเรื่องของกองกลางนะครับ ยัง ไม่ลงตัวกันเท่าไหร่นะครับ กองหลังก็มีผิดพลาดบ้างนะครับ กองหน้านะครับ ทำประตูได้อยู่บ้างนะครับ สเตอร์ลิงก็เป็นตัวป่วน นะครับ ด้วยความเร็วของเขานะครับ เชลซีนี่เป็นทีมที่พร้อมแพ้ได้ทุกทีมนะครับ แล้วก็ อาจจะมีชนะบ้าง ส่วนมากนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ มีชนะ น้อยกว่า แพ้แล้วก็เสมอนะครับ ด้านของอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลผมคิดว่าเป็นทีมที่ลงตัวแล้วนะครับ ด้วยระบบการเล่นที่ดีนะครับ แล้วก็ มีนักเตะเจ็บเหมือนกันนะครับ นักเตะเจ็บเหมือนกัน กองหน้าก็เจ็บนะครับ แต่นะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ย มีกองกลาง แล้วก็กองหน้าที่ ลงตัวนะครับ ไม่ว่าใครจะลงมาเป็นตัวสำรองก็ตามนะครับ ผมคิดว่าทดแทนกันได้นะครับ รูปเกมนะครับ ผมคิดว่า อาร์เซนอลนะครับ น่าจะเปิดเกมขึงบุกเข้าใส่นะครับ ส่วน เชลซีนะครับจะตั้งรับรอสวนกลับนะครับ ผมคิดว่า นัดนี้นะครับ สกอร์ที่คาด จะเป็นฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ บุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับ สิงห์บลูเชลซีนะครับ2-1ครับ
โอมครับ
อโอมครับ
ครับผมจากสถิติที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ โดยอาร์เซนอลเป็นต่อเชลซีเยอะนะครับ แต่วันนี้ผมจะมากล่าวถึงปัจจัยภายนอกที่จะมีผลต่อเกมนี้นะครับ ปัจจัยภายนอก กรณีแรกนะครับ ก็คือเชลซีได้เล่นในบ้านครับผม บ้านเชลซี ทุกวันนี้บ้านเชลซีแพ้ง่ายมากเลย แต่ทีเนี้ย การกลับมาจากการเตะฟุตบอล ทีมชาติ เชลซีจะต้องทำทีมให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยถ้าเชลซีหวังจะไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า เชลซีจะต้องชนะให้ได้ภายในนัดนี้ ส่วนอาร์เซนอล ถ้าต้องการที่จะลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว นัดนี้คุณจะต้องแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพ ว่า ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่หรือทีมกลาง คุณจะต้องเอาแต้มมาให้ได้หมด เพราะว่า ตอนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่ว่าลิเวอร์พูลตอนเนี้ยแต้ม ห่างกันไม่มาก ขับเคี่ยวสูสีใครสะดุดไปอาจจะทิ้งห่างไปเลยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่านัดเนี้ยจะต้องมีแพ้หรือชนะเกิดมาแน่นอนครับ เรื่องต่อมานะครับ ปัจจัยภายนอกก็คือการกลับมาจากทีมชาตินี่แหละครับจะเป็นปัจจัยที่ เป็นการเหมือนว่า นักเตะเชลซีจะได้เปรียบ หน่อยๆนึงเพราะว่าเชลซีส่วนใหญ่จะไม่ได้ไปเล่นทีมชาติเพราะว่าเนื่องจากฟอร์มทีมไม่ค่อยดีก็จะไม่ค่อยได้ติดทีมชาติไปส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็จะติดทีมชาติไปเยอะกว่าหน่อยผมคิดว่าเชลซีจะมีเวลาพักในการซ้อมทีม ผมเลยคิดว่าวันเนี้ย เชลซีด้วยกำลังใจที่หนาแน่นว่ายังไงจะต้องชนะให้ได้ผมคิดว่าวันนี้เชลซีจะเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เซนอลด้วยประตู 1-0 ครับผม
อ่ะ
ทีนี้นะครับผมจะถามว่า
ครับ
ในมุมมองของแต่ละ อเนี่ย เอาเริ่มจากออกเลยนะครับ
ครับ
คุณคิดว่าดาวเด่น นะผมจะพูดถึงดาวเด่น แต่ละทีม คุณคิดว่าถ้าเชลซีพูดถึงเชลซีก่อนนะครับถ้าเชลซีต้องการชนะ จะชนะนะ เชลซีจะต้องเล่นแบบไหน
อ่ะ
เล่นแบบไหนและมีใครเป็น key man สำคัญ ครับผม
ครับขอบคุณนะครับคำถามเป็นคำถามที่ดีนะครับก็ เชลซีนะครับถ้าอยากชนะอาร์เซนอลนัดนี้นะครับ สำคัญเลยนะครับกองหลังสถิติเชลซียอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเสียประตูน้อยมาก นะครับเสียประตูน้อยเป็นอันดับต้นๆของลีกนะครับรวมถึงโรเบิร์ตซานเชสที่มีสถิติการเซฟที่ดีนะครับสำคัญคืออาร์เซนอลมาเปิดเกมบุกใส่เชลซีแน่นะครับอย่างที่อเอว่าก็คืออาร์เซนอลน่าจะเปิดเกมลุกเข้าใส่เชลซีตั้งแต่ต้นเกมนะครับสิ่งสำคัญของเชลซีก็คือต้อง มีระเบียบวินัยในเกมรับแล้วก็รัดกุมนะครับช่วยกันเล่นช่วยกันไล่นะครับโดยเฉพาะ3แดนกลางเชลซีนะครับที่กำลังดีวันดีคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนอร์ กาลาเกอร์นะครับตัวนี้ที่ไล่ได้ดีมากหรือจะเป็นมอยเซสไกเซโดนะครับ ช่วงพักช่วงเล่นทีมชาตินะครับก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสถิติดีมาก แล้วก็มีตัวทีเด็ดอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับที่คอยสลับเปลี่ยนแกนได้อีกนะครับ แล้วเวลารับนะครับสำคัญคือเชลซีต้องโต้กลับให้เร็วนะครับอาจจะใช้ความเร็วของราฮิมสเตอร์ลิง หรือมิไคโลมูดิกนะครับอยู่ที่พอสจะเลือกแล้วนะครับว่าใช้ใครนะครับหรือจะเอาโคพาเมอร์ลงมาเพื่อสร้างสรรค์เกมนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ การที่เชลซีมีโอกาสเชลซีต้องจบให้ได้นะครับถ้าเชลซีอยากที่จะชนะอาร์เซนอลนะครับเชลซีเปอร์เซ็นต์การ เขาเรียกว่า expected goal เนี่ยแย่มากนะครับโอกาสที่จะเป็นประตูเนี่ยแล้วเชลซี จังหวะหนึ่งๆควรเป็นประตูแต่เชลซีทำไม่ได้ แย่มากนะครับ ติดลบเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเชลซีต้องจบให้คมนะครับลุกให้เร็วรับให้แน่นจบให้คมนะครับ3อย่างนี้ที่จะทำให้เชลซีชนะอาร์เซนอลผมแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความสำคัญของแบ็คขวาก็เช่นกันนะครับเพราะว่า2นัดที่ผ่านมา หรือ3นัดด้วยซ้ำไปนะครับนับตั้งแต่เกมกับไบรตันเนี่ยมาร์คคูคูเรย่านะครับเป็นคนที่เล่นแบ็คขวาจำเป็นนะครับเพราะว่ารีซเจมก็เจ็บมาโลกุสโตก็โดนใบแดงนะครับ แล้วข่าว ยังไม่ชัวร์นะครับว่ารีซเจมจะสามารถลงได้ไหมแต่ถ้ารีซเจมลงได้ผมมองว่าอาจจะยืนไม่ครบ90นาทีแต่สิ่งที่ดีของรีซเจมคืออะไรสิ่งที่ดีของรีซเจมคือ ความเป็นรถถังของเขานะครับหัวจิตหัวใจนักสู้นะครับความแข็งแรงแข็งแกร่งดุดันหรือจะเป็นการคอสที่แม่นยำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการโจมตีของเชลซีนะครับในการโจมตีอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ในการรับมือกับตัวรุกอาร์เซนอลที่มีความเร็วนะครับผม มองประมาณนี้ครับ
ครับผม
มีใครจะเสริมไหมครับ
แล้ว ออคิดว่าใครจะเป็นดาวเด่นของเชลซีเนี่ยครับ
ดาวเด่นนะครับผม
คิดว่า ใช่
ให้ไปที่ ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับโดยที่นัดล่าสุดมีส่วนร่วม เกือบทุกประตูนะครับ4ประตูเลยก็ว่าได้นะครับมีส่วนร่วมนะครับใช้คำว่ามีส่วนร่วม ถือว่าเด่นมากนะครับของเชลซีครับ
ครับผมขอบคุณสำหรับ วิเคราะห์จากโค้ชออกนะครับโค้ชออกมองว่าเชลซีจะต้องรับด้วยความอดทน สวนกลับให้เร็วนะครับโดยใช้ความเร็วของสเตอร์ลิงและที่สำคัญคือจะต้องจบให้คมครับผม มาถามถึงอเอนะครับ
ครับผม
อเอมองยังไงครับว่าอาร์เซนอลครับจะเล่นรูปแบบไหนแล้วคุณคิดว่าดาวเด่นเนี่ย จะเป็นใครครับ ค่ำคืนนี้ครับผม
ขอบคุณครับ
อเอครับ
ผมคิดว่าอาร์เซนอลนะครับ มา ในรูปแบบของการต่อบอลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลนี่ ได้ปรัชญามาจากเป๊ปเนาะเพราะว่าอาร์เตต้าเป็นลูกศิษย์ของเป๊ปนะครับ ผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ย มีความ อดทนนะครับในการที่จะเจาะเชลซีให้ได้นะครับ ด้วยรูปเกมนะครับ ผมคิดว่าต้องขึงแน่นอนนะครับ แล้วทั้ง มีอาวุธทั้งทรอสซาเอ็นเคเทีย กาเบรียลเคซุส แล้วก็อาจจะมีนะครับมาร์ติเนลลี่ ลงมาใช้ความเร็วนะครับ เชลซีต้องรับมือกับความเร็วกองหน้าของอาร์เซนอลให้อยู่นะครับ มีตัวเปิดบอลไม่แม่นอย่างโอเดกาดนะครับ แล้วก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีตัวที่ลงมาได้ก็คือไคฮาแวร์ตนะครับ ฮาแวร์ตอาจจะลงมา แบบสวิตช์บอลไปมานะครับเล่นแบบง่ายๆของเขานะครับแปะบอลไปมาอาจจะเจอช่องได้นะครับ เชลซีต้องตั้งรับให้อยู่นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีรูปแบบการทำเกมรุกที่หลากหลายนะครับ มีทั้งแบ็คนะครับซินเชนโก้หุบเข้ามาเล่นกลางก็ได้นะครับ ผมคิดว่านะครับดาวเด่นของอาร์เซนอลนะครับที่ต้องจับตามองนะครับ ในนัดนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น กาเบรียล เฆซุสนะครับกองหน้าตัวนี้ เขามีเทคนิคที่ดีนะครับเหลี่ยมบอล ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเขาหลุดไปได้นะครับผมคิดว่าอาจจะจบได้นะครับ อันนี้สำหรับผมในการวิเคราะห์วิจารณ์ครับ
ครับผมขอบคุณสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ของอเอนะครับอเอคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะครองบอลบุกใส่ เชลซีนะครับ โดยทีเด็ดที่ขาดก็คือกาเบรียลเคซุสครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับทัศนคติของทั้งสองคนนะครับอเอครับ ขอทวน ผลสกอร์นะครับ ตามที่สามอได้ทายขึ้น ก่อนหน้านี้ครับ
โอเคครับ ออกนะครับให้ผลสกอร์นะครับเป็น เชลซีนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป1-3นะครับส่วน OA นะครับให้เชลซีเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป1-2นะครับส่วนอโอมนะครับ มองต่างนะครับให้เชลซีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไป1-0ครับ มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ครับผม โอเคครับ ไม่มีครับ ไม่ว่าผลบอลคืนนี้จะเป็นยังไงครับ
ก็น่าจะ
ผมหวังไว้ว่าอย่างยิ่งครับ จะเป็นคู่ที่สนุกดุเดือดมาเจอกันได้ถูกที่ถูกเวลาเชลซีต้องการแต้มเพื่อไปเล่นบอลยุโรป ส่วนอาร์เซนอลจะต้องการแต้มเพื่อลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว ไม่ว่าผลบอลจะออกมาเป็นยังไง ขอให้ทุกคนเชียร์ด้วยความสนุกครับ พวกเราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ พวกเราขอฝากเพจด้วยครับ
ฝากเพจแล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของพวกเรานะครับ ชื่อช่องว่า 3อ วิจารณ์บอลนะครับ เราก็จะมีการวิเคราะห์วิจารณ์บอลพรีเมียร์ลีกหรือบอลลีกอื่นๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม